สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับประจำวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็ TTA นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ก็มองเป็นในเรื่องของเริ่มมีผู้ถือหุ้นเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 2 รายเกิน 5% นะครับ ประกอบกับมูลค่าหุ้นเนี่ยก็ต่ำกว่ามูลค่าบัญชี ที่ 44 บาทเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะครับ แล้วก็ธุรกิจตัวลูกๆเองเนี่ยก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ราคาพื้นฐานเรามอง 25 บาท 50 ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ตัวเหมราชนะครับ ก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะแนวโน้มเทคนิคยังไปได้ โดยทางฝ่ายมองเป็นหุ้นที่ดีในกลุ่มนิคมนะฮะที่มีธุรกิจ ไฟฟ้าเนี่ยมาถัวความเสี่ยงของธุรกิจนิคมนะครับ ที่ยังไม่ชัดเจนในระยะกลางนะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 2.50 บาท ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ตัว PTTGC นะครับ ปัจจัยลบจากกำลังการผลิตใหม่เริ่มน้อยลงนะครับ โดยปีหน้า อุปสงค์และอุปทานเนี่ยส่วนเพิ่มนะครับของผลิตภัณฑ์ปิโตรส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะสมดุลนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรไม่น่าจะปรับลดลงนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยก็ซื้อขายบน PE 9 เท่านะครับ เราก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 86 บาท ตัว True นะครับ ราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นคาดว่าจะเป็นข่าวดีจากการประมูล 3G ที่น่าจะเห็นได้ในกลางปีนะครับ เร็วกว่าที่คาดนะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 3.60 บาทนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ก็เป็นอัปเดตนะครับในตัวของสแตนเล่นะครับ ในเรื่องของครึ่งปีหลังเนี่ยแนวโน้มจะอ่อนตัวลงนะครับ ก็เนื่องจาก ภาวะน้ำท่วมนะครับ ส่งผลให้การผลิตรถยนต์เนี่ยต้องชะลอตัวลงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของโรงงานฮอนด้านะครับ ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของสแตนเล่ที่มีสัดส่วนรายได้เนี่ยถึง 25-30% ต้องหยุดไปนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ โรงงานของสแตนเล่เองที่มีเพียงแห่งเดียวที่ปทุมธานีนะครับ ก็ประสบภัยเช่นกันนะครับ ต้องหยุดการผลิตในช่วง 28 ตุลาถึง 16 พฤศจิกายนนะครับ ในเรื่องของความเสียหายต่อโรงงานเนี่ยน้ำได้เข้าไปเพียงบริเวณโรงงานนะครับ แต่ไม่ได้ถึงตัวสายการผลิตนะครับ ในส่วนของเครื่องจักรเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างไรนะครับ แล้วก็ได้ส่งมอบงานบางส่วนในสต็อกตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยบริเวณโรงงานน้ำแห้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกลับมาผลิตได้แล้วบางส่วนด้วยนะครับ ในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ในปีนี้นะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมเนี่ย แต่ทว่าตัวครม.เองเนี่ยก็มีมติในเรื่องของการยกเว้นภาษีนำเข้าเครื่องจักรนะครับ ชิ้นส่วนซึ่งจะช่วยทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะ อีกทั้งผู้บริหารของหลายค่ายรถเองเนี่ย ก็คาดว่าจะกลับมาผลิตได้ 100% นะเต็มนะครับในต้นปี 2555 นะฮะซึ่งก็จะทำให้เห็นการเติบโตของปริมาณการผลิตรถยนต์นะครับ เทียบกับในปี 54 ที่ 1.5 ถึง 1.6 ล้านคันเท่านั้นนะครับ ซึ่งในปี 55 เนี่ยสถาบันยานยนต์ก็คาดว่าน่าจะผลิตอยู่ที่ถึง 2 ล้านคันนะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์เองนะครับ ผู้เล่นรายหลักในตลาดอย่างค่ายฮอนด้านะครับซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดกว่า 65% เนี่ยโรงงานอยู่ที่นิคมลาดกระบังนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับแต่ก็ต้องหยุดการผลิตไป1เดือนนะฮะนี้เนื่องจาก การขาดแคลนชิ้นส่วนนะครับแต่ก็เริ่มกลับมาผลิตบ้างแล้วนะครับ ก็มีทิศทางเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนใหญ่นะครับที่คาดว่าจะกลับสู่ภาวะปกติต้นปี 2555 นะครับซึ่งรายได้ของสแตนเล่เนี่ยราว 30% นะครับมาจาก อุตสาหกรรมรถจักรยานยนต์นะครับมองว่าในรอบปี 55 ถึง 56 ก็คือเมษา 55 ถึงมีนา 56 ซึ่งเป็นรอบบัญชีของเขานะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะฟื้นตัวกลับมาได้ดีแล้วก็หนุนให้ยอดขายปรับตัวสูงขึ้นนะฮะนอกจากนี้การปรับลดภาษีนิติบุคคลลงเหลือ 23% ในปีหน้านะครับก็จะส่งผลดีต่อผลการดำเนินงานของตัวสแตนเล่นะครับจากปัจจุบันในครึ่งปีแรกที่จ่ายภาษีอยู่ถึงเกือบ 29% นะครับก็คาดว่าจะส่งผลให้การดำเนินงานในรอบปี 55/56 นะครับจะเพิ่มขึ้นถึง 81% นะครับ จากฐานที่ต่ำในปีนี้นะครับมาอยู่ที่ โทษทีนะฮะจากฐานที่ต่ำในปีนี้นะครับแนวโน้มนะครับผลการดำเนินงานปี 55/54/55 นะครับที่อ่อนตัวลงมากเนี่ยแต่ตัวสแตนเล่เองเนี่ยไม่มีภาระหนี้สินทางการเงินนะฮะจึงทำให้มีความเสี่ยงน้อยต่อภาระคงที่นะครับในช่วงของอุตสาหกรรมชะลอตัวอีกทั้งก็เชื่อว่าผลการดำเนินงานเนี่ยจะกลับตัวมาดีอีกครั้งตามการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมนะครับทางฝ่ายก็ปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นถือนะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่160 บาทนะครับตัว TCAP นะครับ ก็เป็นอัปเดตนะครับหากดูในเรื่องของผลประกอบการในงวด 9 เดือนแรกนะครับจะพบว่ากำไรเนี่ยอยู่ที่ 4.06 พันล้านครับลดลงประมาณ 4% เทียบ year on year นะครับสินเชื่อเนี่ยขยายตัวประมาณ 4.6% นะครับ year to date โดยสินเชื่อเช่าซื้อโตสูงถึง 13% year to date นะครับแล้วก็มีรายได้ค่าธรรมเนียมสุทธิเนี่ยโตไปถึง 28% นะครับ year on year อย่างไรก็ตามนะครับ interest spread เนี่ยปรับตัวลง 0.37% มาอยู่ที่ 2.87% นะครับอันนี้ก็จากต้นทุนที่ขยับขึ้นตามอัตราดอกเบี้ยตลาดนะครับอีกทั้งก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการควบรวมกิจการเข้ามาทำให้ cost ต่อ income เนี่ยเพิ่มสูงมาเป็น 59% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ 49% สำรองก็เพิ่มขึ้น 54% นะครับมาอยู่ที่ 1.72 พันล้านบาทนะครับสิ้นเดือนกันยานะครับ NPL ของตัว TCAP เนี่ยอยู่ที่ 6.5% ของสินเชื่อนะครับโดย coverage ratio เนี่ยอยู่ที่ 65% นะครับสำรองส่วนเกินอยู่ที่ 9% ด้าน CAR นะครับของตัวธนาคารธนชาติอยู่ที่ 14.7% นะครับซึ่ง ซึ่งยังไม่ได้หักตัว goodwill การซื้อธนาคารนครหลวงไทยเข้า 1.57 หมื่นล้านบาทนะครับ แล้วก็หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่รับโอนเข้ามาอีก 10,000 ล้านบาทนะครับ ในเรื่องของการโอนกิจการนะครับ ของตัวสคริปเนี่ยมาที่ตัว T-Bank นะครับแล้วเสร็จไปเมื่อวันที่ 1 ตุลานะครับ โดยตัว T-Bank เนี่ยมีความพร้อมในการให้บริการลูกค้าแล้วนะครับสำหรับตัวสคริปเองเนี่ยได้หยุดประกอบกิจการ แล้วก็จะคืนใบอนุญาตให้กระทรวงการคลัง แล้วก็ยกเลิกบริษัทในปี 54 นี้นะครับ หลังจากการโอนกิจการนะครับ โครงสร้างของกลุ่มธนชาตเนี่ยจะมี TCAP นะครับ เป็นบริษัทแม่ถือหุ้นในบริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจนะครับ ก็คือ 1 บริหารสินทรัพย์นะครับ กับ 2 ก็คือธนาคารพาณิชย์ ซึ่งมีบริษัทย่อยในการทำธุรกิจด้านหลักทรัพย์นะครับ ประกันบริหารสินทรัพย์ แล้วก็ตัว leasing ด้วยนะครับ สำหรับสินเชื่อของตัว T-Bank นะครับ ในไตรมาส 4 เนี่ยก็คาดว่าจะชะลอตัวนะฮะจากปัญหาน้ำท่วมในขณะที่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำท่วมแล้วก็สำรองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยธนชาตประกันภัย ซึ่งเป็นบริษัทย่อยเนี่ย เผยมีรถยนต์ของลูกค้านะครับเสียหายกว่า 600 คันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ Integration นะครับ ที่หมดลงเนี่ยจะช่วยสนับสนุนไม่ให้cost ต่อ income เนี่ยกลับขึ้นไปสูงถึง 65%เหมือนไตรมาส 3 ที่เพิ่งผ่านมานะครับ สำหรับในปี 55 นะครับคาดจะเห็นความพร้อมรุกธุรกิจมากขึ้นนะครับ หลังจากการโอนกิจการแล้วนะครับ เสร็จ ส่งผลให้ฐานรายได้ขยายตัวสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นคาดจะช่วยให้ T-Bank เนี่ยดำเนินธุรกิจโดยมี Economy of Scale นะครับ ส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยลดลงนะครับ ในส่วนของสำรองแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็คาดว่าจะไม่สูงเท่ากับ ปี 54 นะครับ เราคาดหมายกำไรในปี 54 นะครับ จะลดลงประมาณ 5%ก่อนกลับมาเติบโตถึง 19%ในปี 55 นะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 36.40 บาทนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว TCAP นะครับ
ลานา Resources นะคะเราก็ปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะคะเราก็ดูจากปริมาณการขายแล้วก็ ราคาขายที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะใน 9 เดือนเนี่ยตัว Margin เนี่ยเพิ่มขึ้น 14 Margin ของธุรกิจถ่านหินนะคะเพิ่มขึ้น 14.66% นะคะก็คือมาจากในตัว Net Margin เนี่ยดีขึ้นนะคะจาก442 ล้านบาทมาเป็น737 ล้านบาทนะคะอันนี้ก็คือส่งผลจากราคาถ่านหินที่ปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณการขายที่ดีขึ้นของตัวลานาลิกไนท์นะคะลานารีซอร์เซสนะคะ9เดือนแรกก็มีกำไรสุทธิออกมา 858.41 ล้านบาทโตขึ้น 59.78% นะคะ แต่ในสำหรับส่วนธุรกิจเอทานอลเนี่ยก็ยังมีผลขาดทุนอยู่แต่ก็เป็นขาดทุนที่ลดลงนะคะเพราะมาจากตัวราคากากน้ำตาลที่มีการปรับตัวลดลงซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตของตัวเอทานอลนะคะก็ถือว่า ยังส่งผลให้บริษัทยังมีผลขาดทุนอยู่ แต่ก็ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการเจรจาซื้อเหมืองถ่านหินนะคะ ในอินโดนีเซียนะคะ ก็คือปัจจุบันเขามีเหมืองอยู่ 2 แห่งก็คือที่ ชื่อ SGP กับตัว LHI นะคะ ก็มียอดขาย SGP อยู่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 ล้านตัน ส่วน LHI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านตันนะคะ ตรงนี้ก็ การหาแหล่งถ่านหินเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะพยายามเพื่อจะ secure ในเรื่องตัว แหล่งรายได้ของเขานะคะ แล้วก็เป็นอนาคตที่เป็นการ growth ของเขาได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เราคาดการณ์ทั้งปีนั้นก็มีการ growth อยู่ที่ 58.58% นะคะ ราคาถ่านหินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนก็มีการอ่อนตัวลงนะคะ อันนี้ก็เป็นในช่วงที่demand มันปรับลดลง แต่มองว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยที่จะเป็นช่วงเข้าฤดูหนาวเนี่ยการใช้ถ่านหินก็น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น ราคาก็น่าจะมีแนวโน้มที่ปรับดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามราคาเฉลี่ยในปีนี้เนี่ยก็ยังสูงกว่าปีก่อนค่อนข้างมาก สูงกว่าถึง 22.72% นะคะ ราคา ตรงนี้ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าทำให้ตัว margin ของธุรกิจถ่านหินของตัวลานนาดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของตัวธุรกิจเอทานอลเนี่ยเนื่องจากเขามีโรงงานใหม่ของเขาอยู่ในช่วง test run เนี่ยก็จะมีส่งผลทางด้านค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยังอาจจะทำให้มีผลขาดทุนอยู่นะคะ ทั้งปีเนี่ยก็ประมาณการกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,028 ล้าน มีการจำหน่ายตัวมีการขายหุ้นตัว BCP ออกไปก็คาดว่าจะ book กำไรประมาณ 40 โทษนะคะ มีการจำหน่ายขายหุ้นตัวไทยอโกรออกไปให้ BCP นะคะ ก็คาดว่าจะ book กำไรอยู่ประมาณ 40 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ โดยรวมแล้วก็น่าจะมีกำไรอยู่ที่ 1,000 กับ 68.85 ล้านบาท คาดว่าในปีหน้าเนี่ยรายได้ก็จะโตขึ้นอีก 13%กำไรสุทธิก็จะโตขึ้นอีก 8%นะคะ เราแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 29.7 บาทต่อหุ้นจากอิงจาก PE ที่ 9 เท่านะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ